โอเคครับการแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นผลงานอ่า Make to Order นะงานสั่งทำของทางร้านนะครับ ลูกค้ามีไอเดียว่าอยากได้งานมินิมอลแต่เป็นอ่าเป็นนพเก้านะเขาก็ส่งแบบคร่าวๆมาครับว่าถ้าใส่นิ้วนี้เบอร์หกสิบเนี่ย มันจะใช้พลอยอยู่กี่อ่าใช้น้ำหนักทองอยู่กี่กรัม ราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นนพเก้าเกรดดีนะครับ อันนี้คือสีชัดทุกอันนะครับ ไม่แตกนะฮะ ไม่บินนะฮะ เกรด A นะครับผม แล้วก็มีเพชรหนึ่งเม็ดตรงกลาง ผมก็ประเมินราคาคร่าวๆให้เขานะครับ แต่แต่เป็นแนวแนวมินิมอล อยากได้ตัวนพเก้าหน้ามิลประมาณสองมิลนะ ไม่เกิน ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นนพเก้ากลมหน้าเจียนะ ไม่ใช่หน้าหลังเบี้ย เอ้ยไม่ใช่หน้าหลังเบี้ยนะครับผม เป็นหน้าเจีย จะวับๆหน่อยๆนะครับ ก็นพเก้านะครับไซส์สองมิล แล้วก็เพชรไซส์สามตังนะครับ เพชรสามตังก็จะประมาณสองมิล ก็ออกออกแบบให้เขาคร่าวๆ แล้วก็ให้เขาดูคร่าวๆก่อนจะฝังนะ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ พอใจเขาก็เป็นที่พอใจเขาบอกสวยดี ใส่ได้พอดีนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ท่านใดนะดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้แล้วอยากสั่งทำงานลักษณะแบบนี้จะเป็น สิบสี่ เค สิบแปด เค เก้า เค หรือจะเป็นงาน silver เป็นเงิน ผมก็จัดหาให้ได้นะครับ ลองทักเข้ามาถามรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับว่าถ้าเป็นทองเปอร์เซ็นต์ไหนหรือเงินจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็งาน Make to Order นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะครับหรือดูคลิปแยกได้เช่นกันนะครับ เป็นคลิปถัดไปนะครับ จะไม่มีคำอธิบายเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วอยากสั่งทำนะฮะ หรือมามีปัญหางานแก้ไขอื่นๆที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่นะครับ งานเงินอะไรพวกนี้นะครับ ลอง add ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือ คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหลังคลิปนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อได้เช่นกันนะครับ ลอง add แต่ช่องทางไลน์จะเป็นช่องทางที่ตอบไวที่สุด ลอง add เข้ามานะครับ แล้วก็ส่งปัญหาของท่านมานะ หรือว่าถ้าเป็นคลิปนี้ก็ทักเข้ามาถามว่าวงนี้นะเวลานั้นๆใช้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับส่วนไอเดียอื่นที่ท่านอยากทำก็ส่งเข้ามาได้นะครับ เป็นภาพหรือจะเป็นคำพูดอะไรพวกนี้ทักลงมาคร่าวๆก่อนนะครับ ผมก็จะตอบให้ไวที่สุดเท่าที่ตอบได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะฮะ เออลืมบอกไปว่าทองอันนี้ใช้แค่ หนึ่งจุดห้า กรัมครับ นิดเดียวนะครับแต่เป็นทอง สิบแปด เค นะสำหรับวงนี้เป็น สิบแปด เค หนึ่งจุดห้า กรัม วงจิตเดียวนพเก้าหน้ามิลสอง สองมิลนะครับหน้ามิลกว้างแค่สองมิล จะให้ทำสามจะให้ทำสี่จะหลังเบี้ยหรืออะไรก็ได้ผมสามารถทำให้ได้หมดนะครับลองแอดไลน์เข้ามาถามรายละเอียดหรือโทรศัพท์เข้ามาถามรายละเอียดก่อนได้คร่าวๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้ ส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะฮะ Simple Jewelry and Stone ในทุกช่องทางที่ท่านเห็นด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อการเติบโตของช่องนะครับและการมองเห็นของช่องนะครับการเข้าถึงจะได้เข้าถึงเยอะขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับผม สวัสดีครับ